สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ มอเตอร์ 1 แรงนะครับ มิตซูไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 ตัวนะครับ คุณอภิชาตินะครับ เดี๋ยวจะส่งตัวนี้ไปให้นะครับ จะ test ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับ 2 ตัวนี้ตัวเท่ากันนะครับ เดี๋ยวทางเราจะ test ก่อนการจัดส่งนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทตัวเปล่าก่อนนะฮะหมุนปกตินะครับ หมุนได้ปกติ เดี๋ยวทางเราจะเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยว ถอดปลั๊กออกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอหยุด เดี๋ยวทำการเอาไม้พาดแล้วเหยียบนะครับ มันเห็นไม่ชัด นะครับ นะ ไม้พาดเหยียบได้สบายเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ถอดปลั๊ก ตัวนี้คุณอภิชาตินะครับ ไปจังหวัดสมุทรปราการนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับ จะทำการถ้าจะส่งวันนี้ทันก็จะเป็นวันนี้นะครับ ถ้าไม่ทันขนส่งปิดก็ต้องเป็นวัน จันทร์นะครับ ตอนนี้ 4 โมงแล้วนะครับ ตามนี้นะครับท่านไหนสนใจ ตัวมือสองพร้อมใช้งานนะครับ ยังเหลืออีกตัวนะครับ ให้เลือกสรรกันนะครับ สภาพดีๆนะครับ สเปคเดียวกัน1แรงนะครับมิตซู รุ่นใหม่นะครับ ตัวดำนะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ